สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ฟ้องไปเลยครับ ฟ้องไปเลยนะ เอาให้แบบจุกไปเลย เอาให้แบบไม่ต้องไปทำผิดกับใคร ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะว่าคนเราเนี่ยเมื่อ มีโอกาสในการใช้โซเชียลมีเดียนะครับ เล่นสักวันสองวัน ถ้าเราไม่จัดหนักกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือแสดงความเห็นที่ทำให้เราดูแย่ลง นะครับ เราก็ต้องควรที่จะจัดการ จริงๆแล้วเนี่ยการจัดการคนเนี่ยมันไม่ยากหรอก แต่ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อของน้องซันพ่อธนาธรเนี่ยเขาไม่ทำอะไร เพราะเขาใจเย็นที่สุดแล้ว การใจเย็นของเขาเนี่ยมันส่งผลให้ไอ้พวกอวตารหรือพวกที่คิดนอกกรอบไอ้พวกนอกคอกเนี่ย ได้เข้ามา ผสมโรง แล้วก็รวมตัวกันเพื่อที่จะ มาทำให้ ซันวงศธรเสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วก็พ่อของน้องซันก็โดนด้วยนะครับ เราก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย ซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นเลย ไม่ควรเกิดขึ้น คุณต้องให้เกียรตินะครับ เจ้าของ แพลตฟอร์มสีฟ้า คุณต้องให้เกียรติผู้ที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มสีฟ้า ต้องมีความคิด ต้องมีสติ ถ้าพูดแล้วมันไม่สามารถทำให้คุณเปลี่ยนได้อะก็กูไม่ชอบอะก็กูไม่ชอบมันน่ะทำยังไงอะทำยังไงอะข้างๆมีอะไรไหม ถ้าข้างๆมีพริกก็กินพริกไป ถ้าข้างๆมีหมอนก็เอาหมอนปิดหน้าตัวเอง ถ้ามันเบื่อนัก มันรำคาญนักนะครับ ก็ลองไปคุยกับคนที่ปฏิบัติธรรมดูอะเวลาเขาทะเลาะกับแฟน เวลาเขาเบื่อเนี่ย เขามานั่งปฏิบัติธรรม ชีวิตเขาดีขึ้น เพราะเขามีสติกับการใช้ชีวิตมากขึ้น หรือจะมาออกกำลังกายก็ได้ คุณจะไปวิ่งสวนลุม หรือจะไปวิ่งที่ไหนที่เป็นถนนที่สำหรับให้วิ่งโดยตรง หรือจะเข้ายิมฟิตเนสคุณก็ไปทำนะครับ มันช่วยผ่อนคลาย ช่วยทำให้คุณฮิวใจมากกว่าการที่จะไปพิมพ์ ไปคอมเมนต์ด่าว่าคนอื่นเขา มันจะกลายเป็นว่าคุณเนี่ยไม่มีมารยาท นอกจากไม่มีมารยาทแล้วคุณก็โดนคนอื่นว่าเผือก <coughs> นะครับ มันคือเรื่องของเขา คือครอบครัวเขาจะมีญาติเป็นคนเป็นอะไร มันก็คือ โลกทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไงแอดดิวกำลังจะสื่อให้ฟังว่าสิ่งที่เราเห็นในทุกๆอย่างบนโลกนี้นะไอ้พวกเต่าล้านปีเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่ามันเปลี่ยนไปมาก การดูคนสเปค taste แล้วก็ค่านิยมรสนิยมทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม มันคือความเปลี่ยนแปลงที่มนุษย์ทุกคนต้องรับให้ได้ เพราะมนุษย์ทุกคนคนเรามันโตขึ้นมา มันก็มีทั้งเทพ มีทั้งเก่ง มีทั้งหัวไว มีทั้งฉลาดแล้วก็โง่ จนถึงขั้นกินฟางก็มีนะครับ คนฉลาดเนี่ยจะไม่ดูถูกใคร และจะไม่มาคอมเมนต์อะไรแบบนี้แย่ๆ แต่ถ้าเกิดว่ามาหลายๆคนพิมพ์ลักษณะแบบนี้เพื่อประกาศให้รู้ว่าฉันอยู่ฝั่งโน้นอะไรเงี้ย คือคุณทำอะไรกันอยู่อ่ะคุณเล่นเกมเหรอ แล้วเกมนี้ใครชนะไม่มีชนะแพ้แพ้ชนะไม่มีเพราะมันไม่มีรายการ เอาคุณทำรายการมาสิทำรายการมารายการหนึ่ง แล้วคุณเอาตัวสำรองมาวางไว้เอาตัวแม่ตัวพ่อเอามาเล่นแข่งกันคนละฝั่งแข่งกันเกมเหมือนดูรายการอะไรอ่ะดังๆอ่ะที่มีลูกเกดเล่นอ่ะนะฮะ อันนี้เกมนะครับเกม on beach นะครับคือเกมที่เล่นแบบใส่กันไปใส่กันมาเพื่อรักษาลูกทีมแต่นี่คือรักษาวงรักษาองค์กรรักษาคนในองค์กรโดยเฉพาะผู้ใหญ่หลายคนที่เขาเป็นผู้ปกครองของศิลปิน บางทีคุณไม่ชอบเขาแต่คุณอย่าลามปามครับนะพ่อน้องซันก็อายุเยอะแล้วคุณอย่าไปลามปาม คุณนึกถึงพ่อตัวเองสิเวลาโดนสังคมด่าเนี่ย คุณก็อยากจะปกป้องคนที่คุณรักใช่ไหมครับ คุณมาทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องครับคุณต้องย้อนไปดูตัวเองก่อนว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดหรือมันถูกถ้ามันผิดไม่ต้องขอโทษก็ได้แค่คุณไม่ต้อง ไปอะไรกับเขาหรือ something อะไรมากมายแค่คุณเดินออกมาจาก safe zone ตรงนั้นหมายความว่าคุณไม่โอเคกับเขาคุณไม่ชอบเขาคุณก็แค่เดินมาจากตรงนั้นเดินออกมาอย่างสมศักดิ์ศรีไม่ใช่ว่าไปด่าเขาเสร็จและให้เขารู้สึกไม่ดีแล้วก็ด่าซ้ำๆให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วเพราะน้องซันล่าสุดก็คือไล่ฟ้องแล้วนะ ไล่ฟ้องแคปเรียบร้อยกับคอมเมนต์ที่ไปว่าเขาแมงดาบ้าง คือความหมายของแมงดาบางทีอ่ะมาด่ามันไม่โกรธหรอกแต่คนอื่นเขาฟังอ่ะเขาจะรู้เขาจะเข้าใจว่าแมงดามันเป็นอะไรที่แบบว่าในเชิงคนเอาไปตีความหมายอ่ะไม่ดีนะครับแต่จริงๆแล้วแมงดาเนี่ยอร่อยถ้าเป็นน้ำพริกถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าจะฟ้องว่าคนมาว่าแมงดาเนี่ยแอดดูว่ามันดูไม่ make sense นะครับเพราะว่าแมงดาก็คือของกินคือแมลงที่มันมีเนื้อสัมผัสที่หอมและตำน้ำพริกคือไข่มันอร่อยมากนะครับแต่ถ้าคนอื่นเขาฟังอ่ะคนคิดไม่ดีเขาก็จะมองว่าเป็นแมงดา แบบเกาะไฟเกาะตรงนั้น นู่นนี่นั่นนะครับมันแล้วแต่คนคิดนะแต่พูดถึงแมงดามันก็น่ากินดีนะเพราะว่ามันอร่อย <laughs> นะครับ ก็มันน่ากินจริงๆอ่ะ แต่อย่าไปว่าเขาเลยนะ สมควรโดนฟ้องครับ ก็ฟ้องในฐานะหมิ่นประมาทละกันในฐานะที่คุณมาหมิ่นประมาทเขาด้วยคำพูดทำให้คนอื่นเข้าใจผิดด้วย คำหยาบที่มันทำให้สังคมรับรู้ถึงความรู้สึกของคนเป็นพ่อแล้วก็ลูกของเขาที่กำลังจะแต่งงานแล้วก็มีงานที่ต้องทำนะครับเขาใช้คำทางในกฎหมายว่าต้องแต่งงาน เพราะว่ามันคือวันสำคัญและวันพิเศษของลูกนะครับแล้วมีคนมาว่าใส่ร้ายทำให้ engagement ทุกอย่างคือไม่ดี ว่าเขาจนทำให้บางคนเชื่อหรือคนที่ว่าจ้างเชื่อคนที่มาหมิ่นประมาท บางคนรวยอย่างเดียวแต่โง่ก็มีนะ บางคนมีเงินจ้างนะ จ้างเป็นแสนจ้างเป็นล้านบางคนกล้าจ่ายนะแต่ บางคนก็โง่นะ เชื่อพวกอวตารเชื่อคนปั่น อันนี้ขอโทษนะครับไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่แค่สมมุติฐานให้ฟังว่าบางคนมีเงินเยอะแต่โง่ไม่มีสติฟังคนนู้นคนนี้ว่ามาก็ไม่ชอบแล้วกลัวกระแสตกกลัวงานตัวเองไม่มีคนเลยไม่กล้าที่จะเอาเงินไปทุ่มคุณลองหรือยังครับเขาโพสต์ในบ้านฟ้าเนี่ยนะเขาขอบคุณทุกคนเนี่ยมากันเต็มไปหมดเลยแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนทำอะไรเนี่ยไม่ว่าคุณจะจ้างศิลปินใครมาก็แล้วแต่เนี่ยคือคุณก็ต้องเข้าใจนะว่า ถ้าเขาไม่ดังเนี่ยเขา ไม่อยู่มาถึงจุดนี้หรอกไม่อยู่มาถึงวันนี้หรอก แต่ทำไมเขาผ่านมาได้อะ เพราะความเข้มแข็งของหัวใจเพราะความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอัดอั้นแล้วได้ระบายกับครอบครัวไม่เคยเล่าให้แฟนคลับฟังไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนน้องซันมาเจอแล้วก็ปลอบแพรวๆกันไปพ่อก็เห็นใจพ่อก็รักลูกนะทุกคนก็เห็นใจงานก็ส่วนงานเขาไม่เคยทำให้งานเสียครับไม่เคยทำให้งานล้มเหลว มีงานออกไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนจะเข้ามาดูกันเต็มไปหมดบางคนกลางร่มใช่ไหมครับเราเห็นใจเขานะ แต่ทำไมบางคนไม่เห็นใจอ่ะก็เพราะว่าเขาไม่ชอบไง แล้วเราจะไปเปลี่ยนความคิดก็ได้ไหมล่ะ ก็เปลี่ยนไม่ได้อีกทำไงอ่ะมึงไปด่าเขาบ่อยอ่ะมึงก็โดนฟ้องป่ะ คุณไปด่าเขาบ่อยไปด่าเขาทุกวันทุกวันเนี่ย เขาให้คุณด่าเต็มที่แต่ครบเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจัดเต็มคุณอย่าไปว่ากันนะ อย่าไปว่าเขาเด็ดขาดเขามีสิทธิ์เพราะคุณไปว่าเขา ว่าแบบเผือกแล้วก็สารแหนด้วยนะฮะ เขาไม่ สั่งให้คุณไปวุ่นวายกับชีวิตเขาคุณก็ทำตัวเป็นจิตอาสาเพื่อที่จะไปส่งเสริมเขาในทางที่แย่ เขาเรียกว่าคนนิสัยเสียครับคนนิสัยไม่ดีเนาะโอเคก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับพ่อลูกซันแล้วก็คุณพ่อธนาธรนะไล่ฟ้องเลยเอาให้เจ็บเอาให้จุกเลย เราค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ